ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ สุขาดีมีความสุข
เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุขเพราะที่นี่ Happy Toilet
กิจกรรม ห้า ส โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสอง ฝึกวินัยใส่ใจสุขา สที่หนึ่ง สะสาง ตรวจสอบเศษขยะเช่น ใบไม้ เศษถุงพลาสติกอื่นๆ สที่สอง สะดวก จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดห้องน้ำให้พร้อมอยู่เสมอ สที่สาม สะอาด ทำความสะอาดห้องน้ำทุกวันตามการจัดเวรของแต่ละช่วงชั้น สที่สี่ สุขลักษณะ ห้องน้ำสะอาดนำมาซึ่งสุขลักษณะที่ดีของนักเรียน สที่ห้า สร้างนิสัย สร้างเสริมวินัยที่ดีให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ การรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง
สุขาดี มีความสุข โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสอง
สุขอนามัยดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล